จากการสำรวจพบว่า 86% ของเด็กที่ป่วยป่วยด้วยโรคหวัด ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อพัฒนาการเรียนรู้ของเขา เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาด้วยเบต้ากลูแคนจากธรรมชาติที่มีงานวิจัยทางการแพทย์รับรองว่าลดโอกาสการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนบน เพราะช่วยกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันให้ต่อสู้กับไวรัสและแบคทีเรีย เบต้ากลูแคนให้ร่างกายพร้อมเพื่อการเรียนรู้ที่แตกต่าง Enfa Smart Club ร่างกายที่แข็งแรง พร้อมทุกโอกาสในการเรียนรู้ ใหม่ เอนฟาโกร A+ Triple Healthy Guard สูตรผสมเบต้ากลูแคน DHA และใยอาหาร 2 ชนิด ให้เขาพร้อมเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เอนฟาโกร A+